อัปเดตอาการคุณศิริวรรณ คัดสันเที๊ยะ อายุ 48 ปี หลังจากที่ได้รับยาไปแล้ว 9 ครั้ง คนไข้เคยเป็นวัณโรคมาก่อน ผลการตรวจเอ็กซเรย์ล่าสุด เนื้อปอดหายไป 30% ไอเป็นเลือด และปอดมีจุด คนไข้รู้สึกเจ็บเสียดแน่นหน้าอกร้าวมาที่รักแร้ แน่นท้องและปวดท้อง ปวดที่หน้าอก และไอเป็นเลือด ซึ่งมีอาการทรมานมาก หลังจากใช้น้ำมันสกัดกัญชาของดร.แก้มหอม และยาสมุนไพร เพื่อใช้บรรเทาอาการปวด อาการปวดก็ดีขึ้น หายใจเข้า มีอาการเจ็บน้อยลง และหายใจได้ลึกขึ้น ตอนกลางคืนสามารถนอนหลับสนิทมากขึ้น ก่อนทานยา คนไข้จะมีอาการเจ็บหน้าอกตลอดเวลา ซึ่งทานยาแก้ปวดก็ไม่หาย แต่หลังจากใช้ยาเซตนี้ อาการเจ็บปวดลดลงอย่างชัดเจน อาการดีขึ้นมาก และไม่มีอาการไอเป็นเลือด และไม่เจ็บเสียดหน้าอก ฝากกราบขอบพระคุณคุณหมอแก้มหอม และคุณหมอเกรซ ที่ช่วยต่อลมหายใจ ขอเบิกยาต่อเนื่องเพื่อรักษาอาการ